บาทนี่
ไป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 
สวัสดีครับ
ทักทายแฟนคลับหน่อย
นี่
สวัสดีครับช่วงนี้เตรียม
เกมอะไรอยู่ติดเกม
ROV ครับ
แทนพี่สักนาทีสองนาที
ก็สวัสดีทุกท่านครับ
พูดเรื่องไหน
ก็อยู่ในช่วงกักตัวยังไม่ได้พูดเลยครับแม่
ขออนุญาตให้น้องเล่นเกมก่อนนะครับ
เอ้า
เนื้อออกไปหัน
ก็วันนี้มี
ไปลงมาไปลงมาไปลงมา
กิน
ไม่ตู้เย็นแล้วปะ
ไปลงมา
ต้องไปไหน
นี่ละ
เราชนะเขาแน่เลยเอาบอดแม่เขาด้วย พิมถามเขาที่ว่าเขามีเพื่อนอีกไหมสองคน
พี่หู
สวัสดีครับ
เฮ้ยเตะเขาออกเตะเขาออก
เดี๋ยวเขาบอกว่าไง
โอ้โหเลยไปดู
ไอเสียง
เตะไปห้องหนึ่งไหม
เดี๋ยวกูไปอยู่ทีมเขาดีกว่า
เอาป๊อปคุยรอแล้วก็มาให้นก
เอามาลูกยังพ่อมา
โจทวัฒน์มาไหม
เปิดห้องเมซิงเดี๋ยวคนเขามาหลายเลยนะซุ่มห้องนี่
มันซุ่มพีแอร์ซุ่มยังเขาเรียนเป็นอยู่ไป
คุยกันในกลุ่มให้มันเสร็จแล้วพี่จะเปิดห้องให้พี่มีบัตรอยู่50ใบ
คิดถึงปายคิดถึงทุกคน
เล่นแต่พวกเราเนี่ย
เลย ก็ช่วงนี้
เดียวๆเลยเล่นพวกเรานี่10
อาจจะไม่ได้ค่อยพบปะ
เวลา
ไม่ได้หรอกโอ้ยพี่ก็อย่าประมาทนุกเกอร์
โอ้ ไม่เป็นไรครับ
เ
เวลาเอาเวลาหน่อย
ขี่รถไปขา
เวลา
เจ้า
น้องออฟกินอะไรครับ
เอาแล้วเอาต่อ
พี่ สวัสดีครับผมนุ๊กธนดลครับหรือชื่ออีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าสนมครับสนมสมพออาจารย์หนมครับ
จานนม
ก็ในพวกเราก็ กำลังเล่นเกมอยู่ครับ นั่งเล่นเกมอยู่นะฮะ
ที่ไปแล้วนี่
สวัสดีทุกๆคนนะครับผมที่เข้ามาอยู่ในนี้เอ้าใครคือว่าท่านเขา
เดือดเลย
นะขอฟรีไฟนี่เขาเปิดห้องเลยไหม
นี่ เดี๋ยวตาถ่ายก่อน
น้องมาเลยนะวียู
ตาถ่าย
10คนเราฆ่ากันเองหน่อยไม่ต้องคนนอกแบบพี่สิไม่ต้องคนนอก
สวัสดีพี่ FC ทุกคนครับมากินข้าวด้วยกันนะฮะ
โอ้3คน
หลาย หมากเลยนะครับขอบคุณพี่ FC ที่ส่งเป็น อาหารมาให้นะครับวันนี้
นุกไป แล้วก็มึงกับกู4ทีวี4ไปแล้วเขาจะสู้เราได้เหรอ อ้าวไม่รู้แหละมันก็ไม่ได้เขาเอาเดี่ยวๆไปเลยพี่ได้รู้ว่าพี่จะได้ที่หนึ่งไหมแค่นั้น
เดี่ยวไหมล่ะ
เดี่ยวไปเลยพี่ได้รู้ว่าพี่ได้ที่หนึ่งไหมแค่นั้นแล้วพี่เจ๋งอ่ะ
เดี๋ยวเราเล่นอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะ มาเล่น
พี่อาจจะวิ่งสะดุดลูกปืนไปปลายโอเดีโอก็ได้
คิดถึงเช่นกันนะครับ
ขอบคุณเหมือนกันนะครับขอบคุณตลอดอาหารด้วย
เฮ้ย
จะพูดวิ่งผ่านทั้งวันเลยวันนี้
คือ FC เขาทักมาหาผมเลยนะบอกว่า ให้เอาเก้าอี้ไปไว้หน้าบ้านมาสั่น แล้วก็ว่างให้เพื่อนหันว่างของ
ทำไมวะ
เอาโต๊ะให้เพื่อนว่างของเลย
น้องนกพูดคุยถึงอาการหน่อยเขาถามว่านุกป่วยไหมอะไรไหม
อ๋ออาการผมปกติครับผมเป็นอย่างเลย คือก็ไปตรวจตั้งแต่วันที่8ไปตรวจมาก็ตอนนั้นก็ได้ผลลบ ไม่ได้เป็นโควิดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพวกเราจะไปตรวจช่วงหลัง
ผลลบ
แล้วผมไปตรวจแต่ว่าหมอบอกว่าเป็นอีกโรคหนึ่ง
เป็นไร
ผมพบกับแกปเปอร์
เป็นไร
เป็นเอดส์ครับ
เอดเป็ด
เป็นกับเสื้ออีดีได้บัตร
เต็มที่ตอนละหมื่น
ก็เดี๋ยวพวกเราก็จะไปตรวจอีกช่วงหลัง หลังสงกรานต์นะครับเพื่อให้ทุกคนสบายใจแต่ว่าอาการนะ
ว่าไม่เป็นเอด
ครับ
ไม่เป็นอีก
แล้วทุกคนก็จะได้สบายใจนะครับ โอเคผมเกมผมมาแล้ว
โอเค
เวลา